คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดของการเริ่มต้นธุรกิจในยุคนี้คืออะไร ผมจะตอบให้ในมุมมองผมนะครับ ที่ผมเห็นและแม่งโคตรอันตรายเลยคือ คุณไม่ได้วางตอนที่คุณจะออกจากธุรกิจนี้ครับ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่ผมเจอในยุคนี้ มักจะโฟกัสกับแค่การหาเงิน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 เข้าธุรกิจ แต่ไม่เคยมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าแล้วฉันจะออกจากธุรกิจนี้อย่างไรดี ผมมีบทสนทนาหนึ่งที่ผมถามกับนักเรียนไปว่าเฮ้ยมึงวางแผนว่ายังไงวะที่จะออกจากธุรกิจตัวเองได้ไม่ได้ขายทิ้งนะครับแต่หมายถึงว่ามี freedom มากขึ้นนะครับหรือว่าทำให้เป็น business automation นะครับโดยที่แบบแทบไม่ต้องทำงานแล้ว น้องตอบว่าไม่รู้อ่ะพี่ยังไม่ได้คิดถึงนั้นเลย แต่ทั้งที่รายได้น้องอ่ะประมาณเกือบเกือบ200,000หรือ300,000ต่อเดือนแล้วอะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและกำลังจะทำให้คุณเกิดหายนะในอนาคตคือคุณไม่มีแผนหรือวางแผนไว้เผื่ออนาคต ผู้คนมากมายมักจะบอกว่าผมสนุกกับการทำตอนนี้ ผม happy กับการทำตอนนี้ ผมยินดีทำตอนนี้ ผมก็เต็มที่กับมันตอนนี้ อนาคตช่างมันจำคำผมไว้นะ เมื่อถึงจุดนั้นคุณจะเสียใจเว้ยว่ากูไม่ได้หยุดพักเลย กูไม่ได้ใช้ชีวิตเลย มันคือชีวิตในฝันคุณจริงๆหรอครับ ถ้าคุณทำธุรกิจมาถึงจุดหนึ่งมีรายได้หลักแสนอะแต่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัว ไม่ได้ใช้เวลากับคนรัก ไม่ได้ใช้เวลากับอิสรภาพของตัวเองเลย นั่นคือชีวิตในฝันคุณหรือเปล่า ผมเชื่อนะว่าลึกๆแล้วทุกคนที่สร้างธุรกิจต้องการสร้างอิสรภาพของตัวเองเว้ยไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา ไม่ใช่เรื่องของการตัดสินใจแต่มันคือเรื่องของเงินของครอบครัว ของความสัมพันธ์ของทุกอย่าง Wealth is freedom ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออิสรภาพเว้ยนั่นคือสิ่งที่คุณตามหา และคนส่วนใหญ่หรือผู้ประกอบการส่วนใหญ่กำลังวิ่งลงเหว เพราะเรื่องนี้คำถามคือ ผมให้คุณนึกตอนเนี้ยคุณจะออกจากธุรกิจหรือหยุดทำงานได้ยังไงครับ ถ้านึกไม่ออกมันถึงเวลาที่คุณต้องนึกแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นคุณกำลังวิ่งไปหาเหว คุณกำลังวิ่งเอาตัวเองไปจุดตันที่มองไม่เห็นว่าคุณจะออกจากจุดนี้หรือมีอิสรภาพกับมันได้ยังไง ฉะนั้นเริ่มครับ วางแผนตั้งแต่ตอนนี้ เพราะทิศทางหลังจากนี้ที่คุณทำมันกำลังกำหนดว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน ถ้าคุณไม่วางแผนตอนที่คุณออกมาเลย คุณกำลังดุ่ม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 ไปในสิ่งที่คุณกำลังทำให้คุณสูญเสียอิสรภาพทำให้คุณไม่มีเวลาใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าคุณวางแผนตั้งแต่วันนี้ และทำให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ คุณจะโคตรรักความสุขของคุณมาก คุณจะโคตรรักอิสรภาพของคุณมาก ที่ผมพูดได้เพราะผมทำได้แล้ว และผมก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกับคุณนั่นแหละครับ ฉะนั้นตั้งเป้า Final Scene หรือภาพจบของคุณให้ดีครับ เพราะมันจะกำหนดทิศทางหลังจากนี้ของชีวิตคุณ